สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะครับผม สาระแอนราเมศในช่อง YouTube Channel ก่อนอื่นกดแชร์กดไลค์กด Subscribe บังแอนก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบังแอนและทีมงานของผมนะครับวันนี้ผมจะพามาอีกหนึ่งร้านในย่านมินบุรีคูขวาราชอุทิศ ของเด็ดอยากจะมาดูกันนะครับผักบุ้งไฟแดงประตูนรกแตกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเชิญไปดูไปชมและไปชิมนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งเราจะพาไปตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวครับเรามาดูกันนะครับว่าร้านนี้ มีอะไรมั่งนะในร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านเขานะครับตามผมมาเลยอ้าวตากล้องเดี๋ยวดูบรรยากาศเลยครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวตากล้องเขาจะ ดูบรรยากาศในร้านนะครับ แต่เมนูวันนี้ที่เราจะมา กิน มาให้เชฟทำให้เราดูเนี่ยคือผักบุ้งไฟแดงประตูนรกแตกนะคือเมนูนี้เป็นเมนูที่กับผมบังแอนราเมศเป็นคนตั้งชื่อเองนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าประตูนรกแตกเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรารอเชฟ มาสาธิตสักครู่นะครับเดี๋ยวเราตามกันมานะครับมาหาเชฟก่อนเชฟคนนี้นะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสลามอะลัยกุม
เดี๋ยว กุศลามครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านน่ะ เชฟเนี่ยลองทำ ผักบุ้งประตูไฟนรกแตกนะ เอาแบบสูงสุดๆได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสูงสุดๆไฟที่พุ่งสูงเนี่ยจะได้ประมาณกี่เมตรนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
กี่ตึกกี่ชั้นเดี๋ยวไปดูครับจะเท่าตึก2หรือ3ชั้นไหมเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับมา นี่นะครับเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าไฟอ่ะมันจะสูงเท่าตึก2หรือ3ชั้นไหมนะเดี๋ยวจะดูกันนะครับ ดูวิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกัน ว่าจะไฟเนี่ยมันจะสูงเท่าตึก2ชั้นถึง3ชั้นไหม นี่จะดูนะครับไฟนรกแตกเป็นยังไง นี่นะครับนี่นะครับโอ้โห เป็นยังไงครับ นี่ เห็นกันไหมครับเห็นกันไหมครับร้อนวูบร้อนวูบร้อนวาบ นี่นะครับประตูไฟนรกแตกนะครับนี่ผักบุ้งไฟแดงไฟนรกแตกนี่ครับเดี๋ยวมาดู นี่ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาดูครับหลังจากประตูไฟนรกแตกแล้วเดี๋ยวจะมาดูรสชาตินะครับรสชาติของผักบุ้งนะครับนี่นะครับอ้าว อันนี้ถือว่าเป็นที่เสร็จสิ้นไหมครับ
ครับผมเสร็จแล้วครับ
หนึ่งชุดถ้าเกิดจะสั่งอีกก็เดี๋ยวจัดได้อีกนะเราลองดูก่อนชุดนี้นี่ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ เราจะมาดูอีกรอบนึงนะครับให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับรอบตะกี้อาจจะไม่ชัด รอบนี้เอาแบบให้ชัดเจนไปเลยจะดูดิขอแบบสูงสุดๆเลยนะครับเชฟขอแบบสูงสุดๆเลยนะครับได้ไหมครับ
ได้
อ้าวเชฟบอกได้นะครับอ้าว จัดไป ดูกันเลยนะครับ มันต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับของพวกนี้ ต้องดูทิศทางลมด้วย ครับ นี่ดู ชุดที่สองนี่ผักบุ้งไฟแดงประตูไฟนรกแตกนะ นี่ครับเมนูนี้เมนูเด็ดทีเด็ด นะ รู้เรื่องกระเบื้องแตก แล้วเรามาดู เดี๋ยวเป็นช่วง ชิมนะเดี๋ยวเราจะสั่งอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเราตามไปดูครับไปนั่งที่โต๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอาหารที่ผมบังแอนสั่งมาทานมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรก ก็คือผักบุ้งไฟแดงประตูไฟนรกแตกที่เราให้เชฟ กระทะเหล็กทำให้ตะกี้นะครับผัดโชว์ตะกี้นะครับนี่อันนี้นะครับอันนี้ก็ เนื้อแดดเดียว ทอด อันนี้ผัดหอยลาย อันนี้ก็ผักบุ้งประตูไฟนรกแตกเซต2นะครับอันนี้เซตแรก อันนี้เซต2แล้วก็อันนี้ ยำไข่เค็มนะครับแล้วก็ข้าวต้ม ราคาทุกอย่างเนี่ยคือ20 บาท เนี่ย พวกกับข้าวเนี่ย20ข้าวต้ม ถ้วยละ3 บาท ข้าวต้มนี่คือถ้วยละ3 บาท แล้วเดี๋ยวบังแอนจะสั่งอีกอย่างหนึ่งกำลังมานะครับคือยำกุ้งแห้ง นี่นะครับยำกุ้งแห้งที่บังแอนสั่งเมื่อกี้ก็มาแล้วนะครับอันนี้คือเมนูสุดท้ายนะครับที่บังแอนจะมาทานวันนี้ทางร้านเขาจะเอามาให้มากกว่านี้นะครับแต่โดยที่ว่าบังแอนมาแค่2 คนกับตากล้อง ก็เลยสั่งแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะทานกันหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมา ช่วงชิมนะครับ ช่วงชิมนะ บังแอนพาชิมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับโอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวบังแอนจะชิมแล้วนะครับดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับข้าวต้ม3 บาท ผักบุ้งไฟแดงเขานะครับ ดูไฟนรกแตกนี่รสชาติ กลมกล่อมเข้มข้น ได้กินถึงแบบ เครื่องปรุงนะครับแบบซอสซีอิ๊ว แล้วผักบุ้งน้ำมันหอย กินนี่แบบเวลาโดนลิ้นไปเนี่ยมันแบบรู้เลยนะครับว่าเป็นเหมือนผักบุ้งไฟแดงแบบที่เราแบบ ต้อง กินแล้วก็กินกับข้าวต้ม ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วงสัมภาษณ์ เจ้าของเมนูเด็ดของเรานะครับเชฟกระทะเหล็กของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าไง
ชื่ออะไรครับท่าน
ชื่อวาครับสั้นๆวา
ชื่อวานะ ชื่อวา
ครับ
แล้วร้านของท่านเนี่ย
วาสั้น
เปิดมาในย่านมีนบุรีคูขวาเนี่ยนานหรือยัง
ๆ ก็ไม่นาน
ครับ
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดนะครับ
ประมาณ
แล้วก็ช่วงโควิดนี้เป็นยังไงบ้างครับคือ
ก็หยุดไปปิดร้านเหมือนกัน
ปิดร้านนะครับโควิดก็ปิดร้านเหมือนกันนะครับ
ครับผม แย่เหมือนกัน
แล้วก็เวลาโควิด <coughs> เริ่มเปิดปลดล็อกก็ดีขึ้น
ดีขึ้นหน่อยหนึ่งได้อยู่
แล้วก็ร้านของท่านเนี่ยเมนูที่ว่าคนมาแล้วต้องทานเลยอ่ะคืออะไรครับ
ก็จะมีหลายหลายจุดเด่นเหมือนกัน
ลองยกตัวอย่างมาสัก 2-3 อย่างสิ
ก็ อ่าข้าวต้มผักบุ้งไฟแดง
ตะเกีย มันประตูนรกแตกใช่ไหมคือที่คุณทำให้ผมดูตะกี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไฟเนี่ยทุกกระทะเนี่ยมันต้องลุกแบบนี้ทุกกระทะไหม
ชุบกระทะเลยต้องมีต้องมี
ทุกกระทะเลยจะมา สูงตามนี่แล้วแต่อากาศหรือว่าลม
แล้วแต่ ลมแล้วแต่ลม
ถ้าลมแรงไฟมันจะย้อนกลับมาหาเรามันก็จะเอาสูงมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะมาลุกตัวเรานะครับก็เลยต้องดูลมถ้าลมนิ่งๆนี้สูงได้
<laughs> ใช่ใช่ เอาเลยสูงได้
แต่ถ้าลมแบบนั่นก็จะไม่สูง
ครับ
แล้วก็นอกจากผักบุ้งไฟแดงข้าวต้มกุยแล้วก็มีอะไรอีกที่ว่าเด็ดๆเลยของคุณ
ก็ยำ
ยำ
ครับพวกยำแล้วก
ผัด็ไทยเห็น
ผัดไทย
มีเห็นลูกค้าสั่งผัดไทย
ผัดไทยหอยทอด
ผัดไทยนี่ก็ผัดไทยหอยทอด
ครับผม
ผัดไทยหอยทอดนี่ก็เป็น signature ของประจำร้านเขาอีกหนึ่งสองสามอย่างหนึ่งสองสามอย่างไม่ใช่หนึ่งอย่างสองอย่างแล้วก็ชื่อร้านท่านนี่คือชื่อร้านอะไร
ครับ อ่า อาวาติป
ฮาวาติฟนะครับ
อาวาติป
อาวาติฟ
ครับ
แล้วก็ อยากจะทราบว่าร้านท่านเนี่ยเปิดปิดกี่โมงเวลาเปิดเวลาปิด
4 โมงเย็นเปิดนะครับ
เปิด4 โมงเย็นคือ 16 นาฬิกา
16 นาฬิกาใช่
แล้วก็ปิดนะครับ
ปิดก็ประมาณเที่ยง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเลย
อ๋อนึกว่าให้เปิด4 โมงเย็นปิด4 โมงครึ่งนะครับ
<laughs> เที่ยงคืนฮะ
นะ ปิดเที่ยงคืนนะครับไม่ใช่ว่าเปิด4 โมงเย็น 16 นาฬิกาปิด 16 นาฬิกาจุด30 น.นะครับไม่ใช่นะครับ
<laughs> ครับไม่ใช่ไม่ใช่
24.00 น.แล้วก็มีวันหยุดไหมครับ
มีครับมี
วันหยุดวันอะไรครับ
อ่า พฤหัสครับ
วันพฤหัสนะครับคิดนานเลยนะครับเพราะนึกว่าทำงานโรงงานนะครับจะบอกว่าหยุดวันอาทิตย์
ครับพฤหัส ใช่ใช่ใช่ บางวัน
อันนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ
พฤหัส ส่วนตัว
ส่วนตัวนึกนานนะนึกว่าเป็นวันอาทิตย์วันพฤหัสนะครับ
ครับผม
ชื่อร้าน อาวาติฟ
ครับ
อาวาติฟก็ฝากไว้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรไหม
มีครับมี
เอาบอกหน่อยครับฝากหน่อยครับ
เบอร์โทร 090 882
090 882
6882ครับ
6882นะครับเลขที่ออกนะครับประจำงวดวันที่1นะครับ
หก หกแปดแปดสอง
ว งล้อหลักที่2นะครับ ประจำเลขหลักที่
ครับ
3เลขที่ออก882 882นะครับประจำงวดวันที่1นะครับ3ตัวล่างนะครับโต๊ะเต็งไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่เกี่ยวนะครับ882นี่ก็ฝากไว้นะครับร้านอาวติฟนะครับมินบุรีคูขวานะครับเป็นอาหารแบบสไตล์ข้าวต้มโต้รุ่งผัดไทยหอยทอด
ครับ ครับ
แล้วก็มีน้ำปั่นชาชัก อะไรแล้วก็มีนะที่เห็นก็มีเคฟ
เคฟเคฟ
แล้วก็มีบิงซูอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูเขาเห็นมีบิงซูด้วยยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับแล้วก็ท่านมาเมื่อไหร่บอกเลยนะครับผักบุ้งไฟแดงบอกเขาเลยถ้ากระทะไหนไฟไม่ลุกไม่เอาตังค์
ไม่เอาตังค์
นี่ไม่เอาตังค์อันนี้คือเชฟ
ไม่เอาตังค์
ที่ผู้ปรุงอาหารนะครับเชฟกระทะเหล็กแล้วนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ ย่านมินบุรีหนองจอกนะครับติดกันมินบุรีหนองจอกนะเขาเรียกว่าร้านอาหารเด็ดย่านชานเมืองยังไงก็ฝากไว้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับร้านอาวาติ๊บนะครับที่ให้บังแอนมา
ครับ
ทำรายการแล้วก็มาให้กินอาหารต่างๆนะครับอาหารเขาทุกอย่างนะครับ20ใช่ไหม
ใช่ครับ 20
20 บาทนะครับ
ครับผม
คือกับที่เป็นข้าวต้มกุ้ยอ่ะทุกอย่างอ่ะจานละ 20 แล้วก็ข้าวต้มถ้วยละ3
ใช่ใช่กับข้าวหมดเลย
บาท
ครับผม3 บาทครับ
20 บาทถือว่าช่วยกันนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ยังไงก็สุดท้ายนี้นะครับสาระแอนราเมศก็ ขอจบ รายการไว้เพียงแค่นี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังแอนด้วยแล้วก็อย่าลืมมาทานกันนะครับร้านอาวาติ๊บนะครับย่านมินบุรีนะครับเส้นคูขวาราชอุทิศนะครับมินบุรียังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ผมมาทำรายการนะครับขอบคุณคร
คัรับขอบคุณครับ
บ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสาระแอนราเมศอย่าลืมนะครับกด subscribe บังแอนด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก่อนนะครับขอบคุณครับ